นะครับเดี๋ยวนี้กำลังที่เตรียมตัวไปนะครับ กำลังที่เตรียมตัวเดินทางนะครับเนาะ นี่ก็เป็นรถ เอาป้ายไฟขึ้นนะครับ ป้ายไฟขึ้น เพราะว่า เพราะว่าที่แรกก็เอาขึ้นรถตอนเดียวนะครับ มันก็สิบ่เบิดเพราะว่ามันมีสิมีแบบว่าป้าย เป็นป้ายอันนี้ป่าเนาะครับเนาะก็เลยต้องได้เอามาขึ้นรถนี่ครับ เพราะว่าถ้าฝนตกฝนหยังมันก็สิบ่ได้เปียกนะครับ มันสิบ่ได้เปียกเนาะครับเนาะ นะครับ นี่ ก็คือสิเบิดพอดีนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันก็รถเป็นตู้สูงเติบนะครับ เป็นตู้สูงเติบพอสมควรเนี่ยนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะต้องออกออกนะเอ๊ะเราไปอยู่ข้างหลังไม่งั้นจะทับตัวเอง
นี่นะครับ นี่ครับ เป็นกองนะครับเนาะ คัน คันเราสิใส่กอง คันเราสิใส่กองแนวนี้ไปตลอดเราต้อง เอาเหล็กมาเฮ็ดขอบมันนะครับเหล็กมาเฮ็ดขอบมันยังบ่เสียไววันเนาะ นะครับเดี๋ยวนี้ผมก็ ในกำลังสิเตรียมตัวเดินทางนะครับ กำลังสิเตรียมตัวเดินทาง เพราะว่า ในนัดทีมงานอยู่ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับเดี๋ยวนี้ก็ได้เลยเวลามานิดนึงนะครับยังทีมงานเขาก็กำลังอาบน้ำบ่ทันเบิดทุกคนนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวนี้ก็ครับผมก็กำลังสิเตรียมตัวนะครับก็ ให้เตรียมตัวแต่เช้านะครับเดี๋ยวนี้กำลังสิเตรียมเดินเตรียมตัวเดินทางนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ได้อุ่นเครื่องเรียบร้อยนะครับเนาะไป จังคอยเบิ่งเนาะครับเนาะจังคอยเบิ่ง นะครับเดี๋ยวนี้ทีมงานนะครับทีมงานเฮาก็กำลังสิเอา ขึ้นรถนะครับเนาะพร้อม ใกล้สิออกแล้ววันเนาะใกล้สิเดินทางพร้อมสิเดินทางแล้ว ทีมงานเฮากำลังสิทยอยขึ้นมาใกล้สิเต็มรถแล้วนะครับใกล้สิเบิดทุกคนแล้ว ครับทีมงานเฮาเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ไปแสดง สดเต็มรูปแบบที่ เวลาครับ ว่าปีปทุมนะครับ ไปว่าปีปทุมนะครับเนาะ จังคอยเบิงบรรยากาศเดินทางเนาะครับเนาะ จังคอยเบิงบรรยากาศเดินทาง ต่อไปเนาะครับเนาะไป
ยี่สิบบาทจะเอาไหมกว่าจะถึงจุดหมายนะคะ เอารองท้องไว้ก่อนเอาไหมคะ
เออเอาบักแตงโมมาซิมสกอนบาทบอ
เก้าบาท บักแตงโมบ่จ้า
เอาบาทอยู่บ่เอามาซิมสกอนเป็นโตค่ะเป็นโต เอามาซิมสกอนบาท
จ้าสิบบาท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 ดีบาทดีใจเลย
มันบาทจะเอาเงินเด้อเดี๋ยวเอา
น้ำเปล่ามีนะคะ น้ำเปล่าสิบบาทสิบบาทหลอดบาทหนึ่ง นี่ขนมกับมีเอาบะจ้านมขนมนมเบอร์ได้จ้ายี่สิบบาทยี่สิบ
แม่ต้อย ไปเยี่ยวไหลก่อนเด้อ
เฮ้ยหิวก็ไฟใหม่หม้อเนี่ย
บาท แซ่บแซ่บแซ่
เดี๋ยวขายของใหม่หม้อบ่
บ
แม่บ่มีใครปิ้งบ่แม่
พี่จะปีกใคร
ครับเดี๋ยวนี้ก็ <coughs> ยังบ่ทันได้ฮอดงานอยู่ครับจอดปั๊มที่สองนะครับ จอดปั๊มที่สองแต่ว่าใกล้สิฮอดงานนะครับ ใกล้สิฮอดงานแล้วยังอีกบ่ไกลเนาะครับเนาะ นะครับรถก็จอดอยู่นะครับ อีกบ่ไกลแล้วก็ฮอดแล้วแต่ว่าอากาศก็เป็น มืดนะครับมืดสงสัย ก็สิ อันตรายนำฝนแหน่จักหน่อยแต่ว่ามื้อคืนแถวนี้ตกครับมื้อคืน แถวนี้ตกเพราะว่าแล่นมานำทางนี่มีแต่น้ำ หงนำทางเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ รถก็จอดอยู่นะครับ ทีมงานนอกก็ ได้ลงเข้าห้องน้ำข้างในมันบ่ เข้าห้องน้ำข้างใน บางคนก็เข้าเซเว่นมันเนาะเพราะว่าออกจากนี้ก็แล่นเข้างานเลยนะครับออกจากนี้แล่นเข้างานเลย นะครับ บางคนก็ไปสูบยาสูบหยังเนาะครับเนาะ นี่ครับทีมงานเนาะจอดปั๊มปตทเส้นออกมาทั้งพยัคฆ์นะครับออกมาทางพยัคฆ์ ปั๊มอยู่นะครับ ว่าปีปทุมนะครับปั๊มออกมาเส้นพยัคฆ์ แล้วก็ สิแล่นกลับออกไปแล้วก็สิแล่นเข้างานนะครับ ยังอีกบ่ไกลก็คือสิฮอดนะครับคือสิฮอด จังคอยเบิ่งตอนฮอดงานเนาะครับเนาะบาย นะครับคือทีมงานเดี๋ยวนี้ก็ได้ม่วนอยู่ทั้งรถนะครับอยู่ทั้งรถเนาะครับเนาะ ครับ
พวกมาเธอดีแล้ว แสก
เอ็มเนาะครับเนาะเอ็ม ครับ กำลังร้อง
ก็ชีวิตคู่มันมันยากอีหลี
คาราโอเกะในรถนะครับลำในรถ
เกิดน้องมันเที่ยวน้องมันตัวมันบ่ดี
ครับเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันฮอดงานอยู่ครับออกจากนี้ก็
แม่ปวดมาพี่อย่าไป
ยังสิได้แล่นเข้างานนะครับ
เขามาขอน้องนี่อย่าไป
ครับเนาะ
เขา เอาโตเข้าไปบ้างเข้าสุนของพี่ไว้เอาโตเข้าไปบ้างเข้าสุนของพี่ให้มีสติทำยังแต่เสือเขา ย้อนย้ำเจ้า
ต่อรถป้าจ้ามีไผจะลงไปใส่ต่อบอ หมอจ้า กลับเลิกใช่ไหมคะโอ้ยอีไหนปิดไหม ว่าแต่เด้อว่าปีปทุมลงต่อรถที่ มหาสารคามบขสสารคามเลยเด้อพี่น้องเด้อลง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 
ชัวร์ผ่าน มันต้องความลง
ลงแม่ ลงแม่
มันต้องความลง
ผ่านเสร็จก่อน
มืออ่อน
เอาไปยังคือโกสุม
เอาอีเบ้าอยู่หันคนไปโล่งอ่ะนั่นเมลี่คักๆ
เอา
โอ้ย
เรื่องนกพาวาปีปทุมโอ้ยมามีปทุม มาพี่ปทุมปทุมไอ้ยากูดอก
ความลงความลง ความลง
เอา
ฉันมีนามว่าเจ๊กบ
คอยพอยัง
ไหนอันนี้แหละ
ตาสัง ผู้ชายสายตาอ่านจี
ไอ้เสือดำปากโคตรหันหนาวนี่นะ
ได้ได้อยู่
สายตาอ่านกินก็นะเจ้าของนะอ่านกินเขาเบิ่งผู้บ่าวอยู่หุ่น พี่เรียนดูผู้บ่าวบอกอยู่หุ่นร้องเพลงหล่อเขา ขอบคุณแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
แค่มองตาก็รู้ว่าฉันคิดอะไร อ่านกินฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิด จ้องมองมา สายตาคอยสะกิดรู้นะว่าคุณคิดคิดอะไรกับฉันเห็นผู้หญิง
ไม่ได้
ได้ใจเจ้าชู้
นี่นะเรามาเห็นกระเทยไม่ได้
มองมองดู ไม่เคยเห็นเรื่องแต่คนเปิดนิดเปิดหน่อยจ้องตาเป็นมันจ้องมองกันตั้งแต่
วันนี้ถึงสารคามนะคะแม่ ลองเพลงเซลผู้บ่าวด้วยเลย
พี่คะ มานี่แน่ มานี่แน่
เสียงเบาๆเด้อสัตว์
แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ในหนัง
ไม่นี่แล้ว ตาตาพี่เจ
หรือผิดอาคิดแต่ลงละมัน เห็นผู้หญิงอ่านกินเป็นเจ้าในใจ
ก็ยังว่าแล้วเย้เย้
อยากเป็นคน
เอาเอาแล้วคือผู้ชายมาแล้ว
ตัว
ยังน่ะ
เอาเอาได้ผล
สายตา มองมองจริงกันผู้หญิงก็ต้องเถียงอายคือน้ำลายและนะผู้ชายเพื่อมองมา
เอาพูดไหนพูดไหน
รู้นักรู้นะว่าสายตาอ่านกิน
รู้แล้วรู้
อุ้ยเหี่ยมรถยนต์อยู่ คุณยายเนี่ยเราจะรถยนต์อยู่ รถยนต์อยู่ ใส่ซ่าดูแลดูแล
ค่ะ
ใช่ใช่หมอรับเนี่ยเมลี่ เมลี่ชอบผู้ชายเป็นหมอรับเนี่ย
ล่าสุดเออผู้ชายไปเบิ่งหมอลำ
โอ้คือเป็กอะไรใหญ่ทั้งหลัง
เอาเราเป็นบอก กล้องมันมัวนะเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะอันนี้ด้านหน้าเดี๋ยวขออนุญาตใช้กล้องหลังแป๊บนึง
มองมองกินกันผู้หญิงก็ต้องเอียงอายคือน้ำลายและน้ำผู้ชายมามองมาแอบข่มขืนกันด้วยสายตา
พี่เจนมาแล้วพี่เจนเข้าไลฟ์มาแล้ว พี่เจนอ่านเร็วๆนะคะ เอ๊เที่ยวฝัน
รู้นักรู้นาว่าสายตากิน
แม่ หลอกไป แค่ไฟตาอันกินแต่ผู้เบายางมาหาเว้ย ผู้เบาบอกเมื่อยพ่อ
แอ บวาดภาพเอากันอยู่ในนั้น หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก
เออ
เห็นผู้หญิงอ่านกินเป็นเจ้าแม่ต้อง
ขับรถดีๆนะ
อย่าโกหกตัวเองเลยสายตา มองมองกินกันผู้หญิงก็ต้องเอียงอายคือน้ำลายเลยนะผู้ชายมองมา
เออผู้ชายบายบายหน่อยพ่อ
ข่มขืนกันด้วยสายตา รู้นักรู้นาว่าสายตาอ่านกิน
นี่ไก่ผู้ชายผู้ชายผู้ชายยังว่ากันดิเอิดแน่
เปิดเพลงตั้ง
ผู้ชาย
เปิดเพลงของ
มึงแอบ
ครับเดี๋ยวนี้ก็ คือฮอด งานเรียบร้อยแล้วครับ ฮอดงานเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับ รถก็ได้เข้าจอดเรียบร้อยทีมงาน เพราะว่ามาจอดแล้วก็ทีมงานมันก็ได้ลงนะครับ ลงเข้าไปนะครับทำบุญ ในวัดนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับไปเบิ่ง เวที เดี๋ยวนี้ วิธีก็ยังติดตั้งยังบ่ทันแล้วอยู่ครับ วิธียังติดตั้งอยู่บ่ทันแล้วอยู่ ก็เวลาก็ บ่าย สามกว่าแล้วนะครับเจ็ดเจ็ดสี่โมงแล้วเนาะครับเนาะ สามโมงเจ็ดจะสี่โมงแล้วเวทียัง ตั้งบ่ทันแล้วอยู่วันต่อเวทีเพิ่นก็ได้ออกเดินทางมาแต่มื้อวานนะครับแต่ว่า เมื่อคืนก็สิฝนตกนะครับเมื่อคืนนี่ครับเวที ก็ยังตั้งบ่ทันแล้วอยู่ก็กำลัง ผู้ติดไฟก็ติดไฟ ผู้ขนตู้ลงก็ขนเนาะครับเนาะ นี่ตู้ลงเขาก็ลงได้ข้างหนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นก็ได้ ล้อมสังกะสีเก็บบัตรนำมันเนาะ ครับเนาะ นี่ครับลุงทิศก็ได้ถ่ายบรรยากาศ เดินทางนะครับมาแสดงสด ที่มหาสารคามนะครับเนาะว่าปีปทุม มันเนาะ นี่ครับก็เป็นเวที ใหญ่เต็มรูปแบบนะครับเต็มรูปแบบนะครับเนาะ แบบว่าเต็มวงนะครับเวทีใหญ่เที่ยวนี้ก็ยังตั้งบ่ทันแล้วอยู่วันเนาะเที่ยวนี้ก็ดี ก็ได้เดินทางออกมาแต่ นะครับเวทีก็ดีแต่คำบ้านแต่ว่า สงสัย จะตั้งมื้อมื้อเช้านี่ครับตั้งตอน สายๆนี่ครับเนาะไอ้นี่ก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ นี่ครับแต่ว่าก็ทันอยู่ทันทันอยู่เนาะครับเนาะ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกับลุงทิศใหม่ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ